บ่ได้เฮ็ดตอนถ่าย บ่ได้เฮ็ดตอนถ่าย <laughs> บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดพี่น้องมันมืด
นะครับ กับข้าวแลงนี่กับพี่เด้อพี่น้อง โอ้ย ลาบเนื้อนะครับเนาะ ซื้อเนื้อมา 100 นะครับ มาเฮ็ดกินเองนะครับเนาะ เป็นตากินบ่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ มากินนำกันนะครับ
อีกไม่ได้ดาว
กับแกล้มก็มีผักกะเดา มีหลายอย่างนะครับเนาะ มาพี่น้องมากินนำกัน สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาบ้านนี้ก็ชลคนบ้านดอยนะครับนะ พาพี่น้องมากินลาบกินก้อยนะครับเนาะ ก้อยเนื้อ ก้อยทำเองเนาะครับเนาะ โอ้ย ซุมื้อนี้ก็แพงเลยครับ ลาบ ซื้อมา 100 ซื้อเนื้อมา 100 นะครับ ไปเฮ็ดได้น้อยเดียว <laughs> นะครับเนาะ แม่บ้านว่าจะกิน
กินคาบเดียว
กินคาบเดียว บ่เป็นหยัง ของแพง
แซ่บนำกันจ้ะ
ของแพง พี่น้อง เฮากินแซ่บๆเอานะครับเนาะ มันจังคุ้มนะครับเนาะ มาลงมือเลยครับพี่น้อง มา
กินเบิดนี่จ้ะ
เชิญเลยครับ นี่ก็มีผักกะเดาแกมเนาะ เอาลงมือเลย
อะไรผักกะเดา
ลงมือเลยครับเด้อ มาเลยครับเด้อ
เจ้าจะได้เนาะ
ไปลงมือเลยเด้อก่อน นี่ก็มีผัก
สะระแหน่
ผักสะระแหน่นะครับเนาะ ผักขะแยง ผักขะแยง
ลาบปาก ลาบปากพี่น้อง
นะครับ ผักกะเดาเลย เพราะว่า
แม่จ๋าอย่าเล่ามา
เพราะว่าบ่ต้องลวกแล้วแซ่บ ผักกะเดาหวาน
แม่
นะ
หนังเรามา
ยังลูก
หนังเรา
มาได้กินข้าวนำป้าป้าบ้าง
หนังเราไหน
โดนๆได้กินเทื่อเนาะ
แม่ หนังเราไหน
เอามา
หนังเอาไก่
เอาไก่ใช่ไหม
ปลาปลาไปแล้ว ไม่ ครับ
แม่ เนื้อหนังเอาก่อนไหน
เอาไปเลยจ้ะ
เอาไปเลยลูก เอาไปเลย
จับ
จับให้น้องก่อน จับให้น้อง จับให้น้อง
เอายกกันเลย ยกกันเลย
มันสิสอ ลุกขึ้นเลย
ไม่ได้ เอา
บ่ทันใจบ่ได้ตั้งใจให้ <laughs> ข้านอ้อยพี่น้องเอ้ย ปล่อยมัน
เอาสิพาแดนลงคนเด้อ บ่ได้เฮ็ดตอนถ่าย
เนาะมันคล่องไหม
เออบ่ได้เฮ็ดตอนถ่าย
บ่
<laughs> บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดพี่น้องมันมืด มันเป็นหยังดอกไฟมันบ่แจ้ง
ถ่ายตอนนี้ก็เหม็นเท่าแล้วเนาะพี่น้อง
<laughs> บ่ได้เฮ็ดตอนถ่าย
คนละถ่าย <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทำ ตอนเฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องนะเพราะว่ามันเริ่มจะมืดแล้วมันบ่เห็นหุ่ง รถ
มันจะเหยียบข้าว
รถแม่บ้าน อร่อยครับอร่อยคนที่เขาเป็นบ่ชิมนะครับ ครับ บ่เคยชิมเหมือนกัน
แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่
ครับ แต่เพื่อ หรือว่าบ่แซ่บแต่ก็บ่ได้กินอีก
อืม
ช่วย
จ้า กินผักกระเดาเนาะพี่น้อง นะทำไม
กินคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
จ้า
แม่
จ้า
นี่
อู้เก่งค่ะสวยสวยสวยมาก
พ่อ
ครับผม
สวยค่ะสวย
โอ้เก่งจังเลย
แม่นเนี่ย
บอบอบอ
กินข้าวแล้วบ่เจ้า
บอที่ดาว
บ่กินก็แล้วแต่ท้องไผท้องมัน
บอบอ
<laughs>
หมอหมอกา
ครับครับกินเหรียญ เขากินเหรียญนี่จ้ะ <laughs> สู่เธอสู่ของคนหน่อย ไอ้ว่ายามไม่ยิบกลับกินเหรียญ
ตับ ตับไก่
บาดนี้พอจะกลับเมื่อได้กินข้าวบาดนี้กินข้าวได้ดอก <laughs> แซ่บเด้อพี่น้องนะ โดนกินเด้อ บ่ว่าบ่แม่นโดนแต่ว่าของเว้นนี่ก็ซื้อมากินอยู่แต่ว่า70 บาทได้นิดเดียวนะครับ
แม่
อืม
ผู้ใจ
อืม
ลูกชายยังบ่กินน้ำ
มันบ่หลายเลย
มันบ่ได้หลาย
มันหน่อย
แม่
จ้า
มาไม่มา
แต่ว่าพริกป่นมันเผ็ดเผ็ดไอ้มาวันมาเว้น คือแม่พริกป่นเราตากน้ำค้าง ตากน้ำค้างแล้วก็ไม่ป่นไปขั่ว ตำป่นนะพี่น้อง เผ็ดจนน้ำตาไหล เมื่อกลายเป็นพริกเม็ดสามหน่วยแล้วโอ้ยไปกันใหญ่เลยบัด
ตัดพริก
เป็นอะไรกินของเงียบปากเงียบข้าง ผู้สาวจะมาหาบ่ ว้าย เผ็ดด้วยกันของเรากันเลย กินผักชี กินพี่น้องเลยกินกับลาบ ไปบอกพี่ผัก
เห็นพริกเห็นพริกอ่ะ
ต้มปลาเนาะ
เฮ้ย
ต้มปลาคอ เนื้อขาวๆ คูหมูแดงใส่ว่า ไม่เท่านั้น
แม่
จ้า โอเค เอาเถอะ ยังกะเฮ็ด เอาไว้มันเป็นซับพาด ซอยบางๆเนาะ
เสียดายบ่ได้
มาซอยนะ
ถ่ายวิดีโอตอนเฮ็ดให้เมือง พี่น้องเอ้ย มันค่ำมันมืดนะ กลับมาแต่เฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานพิเศษนี่ไปทางหัวทางสวน เมื่อยว่าซั่นโอ้ จนน้ำลายเหนียวมันร้อนแดด
ก็แล้วแรงย่องเนอะ
แม่
<laughs> จ้า เก่งค่ะลูก
บ้า
ก็ เก่งจังเลยลูก เยอะไป นะ โอเค
อืม
ดูพี่น้อง เผ็ดแต่ก็มากเนาะ สู้
แม่
นะ
คนใส่ใจก่อน
ลม ลมไม่มี
แม่
คนที่ตก
แม่
ลมหนาวพี่น้อง
ลมหนาวมีลมพายุเลย
จ้า โอ้
ลมหนาว
มันลูกก็ได้ <laughs> เป็นอะไรให้ วันนี้แล้วสิจำอันยุบพริกใส่ตา
คนมักหมวก เห็นว่าจะเห็นหมวกนี่ซอโม่เลยนะ
<laughs> เอา บ่เห็นหง
ใส่โลดใส่โลดสัญญาว่าใส่บ่แล้ว
<laughs> สวยไหม
สวย
สวยไหมแม่สวยไหม
สวัสดีจ้าหน่อยเลย
สวย
สวัสดีจ้าหน่อย
สวัสดีจ้าก่อนถ้าแม่สวย
บุกฟอง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าหันไปทางไหนคะนู่นไง
สวัสดีจ้า
ป้าป้านะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
แต่อารมณ์น่ะ เราอยู่
บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็น หมูซ่า โอ้ย <laughs> คอยระยะเจ้าตำขาก่อนดิตากล้อง
แม่
ครับ
เอา
ว่าเผ็ดเลยพี่น้อง
ของติดมือพี่น้องเอ้ยคนทุกเวียกทุกงาน
แม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วค่ะ หนูคนหิว
กินมากินมา กินมาเสียดายโอ้ย
ตำ
กินเลยเราพี่น้องบัดนี้
มันพักเราไว้หลายที่เนี่ย
เพิ่น
พักเราจ้ะ
คันเสียไว้ก็กินข้าวต่อไปก็บ่แซ่บเนาะ
เนื้อบะไร
ยังบ่หลายนำแน่ล่ะ เว้นก็ซ้ำนี้เราก็สดกินเลย จนเกลี้ยงมันลิ้น เผ็ดก็เผ็ดทั้งสิฮ้องทั้งสิไห้
แม่
จ้ะ
แม่
เออ
แม่ใจร้อยนะ
จ้ะจ้ะ
เหงา แม่ไปไม่ได้
เอาหมดบ่หรือบ่หมดเนี่ยข่อยเบิ่งทรงแล้วบ่หมด
อะไร
<laughs> มันอิ่ม มันอิ่มข้าวเหนียวพี่น้อง อันนี้เอายาลูกข้าวเดียวก็อิ่มแล้วข้าวเหนียว ถ้าพี่เราน้องก็
สมมาพาควรนะคะ
ใครบอกให้เจ้าเฮ็ดหลายกินบ่หมดเลยด่วน โทษเจ้าเจ้าต้องเฮ็ด50 บาทพอดี
เห็นลายกะตีเห็นหน้ากะตีพี่น้องเอ้ย
ไม่ถ้าเจ้าเฮ็ดหลายเจ้าก็
สงสัยสิหายไปหาแม่บ้านใหม่แล้วล่ะเบิ่งส่ง
เอามาจะเกินหนึ่ง มาไม่กลัวแม่
เฮ็ดจะได้กับบ่ถือเนาะพี่น้อง
อ่ะ พี่น้องนะก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มารับชมชล คนบ้านดอย channel นะครับเนาะกะเมืองดาวฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ชล
จ้า
คนบ้านดอยด้วยนะครับ นะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เผ็ด